สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อชาติ ตั้งแต่ผมบอกความฝันมา ทุกคนที่ทักเล่าความฝันให้ผมฟัง ผมยังไม่เคยฟังความฝันลักษณะแบบนี้สักครั้งเลยนะครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปนรก ได้ไปนรก ฟังไม่ผิดครับ พ่อชาติฝันล่าสุดฝันว่าตัวเองได้เดินทางไปนรก คนอื่นเขามีแต่เดินทางไปสวรรค์ แต่พ่อชาติกลับฝันว่าตัวเองได้ไปนรก งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ เพิ่นถูกเลขสี่หนึ่ง งวดนี้ เป็นครั้งที่สองครับที่ว่าผมได้คุยกับ กับพ่อเรา พอเล่าเราความฝันให้ผมฟังเนี่ยประมาณ สองสาม งวดที่ผ่านมาครับ <coughs> งวดนี้จะเป็นครั้งที่สอง แล้วงวดนี้ฝันแปลกมาก ฝันว่าเจ้าของตาย แล้วก็ดวงวิญญาณตัวเองนี่คือ ได้ไปนรก แต่ จำแม่นมากว่าตัวเอง ก็เหมือนกับตัวเองนี่แหละ เหมือนกับว่า ตายังมีชีวิตนี่แหละ ได้เดินทาง เราบอกว่าเราฝันเนี่ย ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะ ในความฝัน ไม่มีใครสักคน มีแต่ความว่างเปล่า เราบอกว่า มันเป็นลักษณะเหมือนกับป่าช้า แค่ผมฟังบ่ได้เกี่ยวกับผีได้แต่ว่ามันขนคิงลุก <coughs> ให้ทุกคนคือตามครับ ลักษณะเหมือนกับป่าช้าร้าง มันเหมือนกับมีแต่ของโบราณ มีแต่ของเก่าๆ แล้วก็มันไม่มี ต้นไม้ มีแค่ตอ มีแค่ตอไม้ มันเป็นลักษณะเหมือนกับ เมืองโบราณนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเอามือไปสัมผัสกบนา มันจะพังลงมาเลยล่ะ มันเหมือนกับเหมือนจะมีแต่ขี้ฝุ่น อ่า เหมือนกับว่า เหมือนปราสาทโบราณ เหมือนกับบ้านไม้ แล้วโดนไฟเผา แล้วมันเหลือแค่ตอตะโก แบบนั้นเลย บ้านเรือนกับเหมือนกับไฟไหม้ ที่ว่ามันเหลือแค่แค่โครงสร้าง แล้วมันเหมือนกับตอไม้แบบดำๆ เหมือนกับโครงสร้างดำๆ ตอไม้ ต้นไม้น่ะ มันไม่ มัน มันไม่ มันไม่เป็นต้นไม้ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับไฟน่ะเผาหมด แล้วมันยังคง ยังคงเป็นต้นไม้อยู่ แต่ว่ามันเหลือแค่ แค่ต้น แต่ว่าไม่มีใบนะ เหมือนลักษณะว่ามันโดนเผาหมด แล้วก็มันเหมือนมีควันดำๆฟุ้งออกมา ถ้าหากว่าเราเอามือไปสัมผัส หรือเอาไม้ไปเขี่ย เหมือนมันจะต้นไม้มันจะโครมลง บ้านมันจะพังลง แบบนั้นเลย เขาเขียนว่า นรก ซึ่งมันเป็นเหมือนกับป่าช้านี่แหละ แล้วมันเขียนคำว่านรก เราเดินไปผู้เดียวครับเดินไปผู้เดียวท่ามกลางแบบว่าความกว้าง บ่มีคน ไม่มีใคร ต้นไม้สีเขียวนี่คือบอกเลยไม่เห็นสักต้น เห็นแค่ต้นไม้ตาย บ้านเหมือนถูกไฟไหม้ เราบอกว่าเราเดินเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย เหมือนกับตัวเองว่า เดินแล้วเหยียบอย่างสักอย่างอ่ะเหมือนกับเหยียบ คุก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 เหมือนกับเศษ เศษแก้วแต่ว่ามันไม่เหมือนเศษแก้วที่ว่า แตกตามทางนะเหมือนกับถ้าเขาเหยียบเหยียบก้อนหินแบบ หินแบบแหลมๆนะเราบอกมันเป็นลักษณะเหมือนกับ เม็ดเม็ดเม็ดเหมือนกับเอ่อเขาเขินยังฮะเอิ่นกับไอ้เขา ลูกอย่างที่ว่ามันเป็นไอ้ลูกงัวลูกลูกเอ้ ผมฟังมาผมฟังบ่ได้จดไว้ จะอิหยังตะเกียบกระเจี๊ยบหรืออิหยังที่ว่ามันเป็นไอ้ งูงูควายนะครับเป็นกลมๆดำนะครับขออภัยครับจำบ่ได้ แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบนั้นครับที่ว่าเขาปอกออกมาแล้วเรากินข้างในมันได้นะ นะครับ นั่นแหละก็เลยลูกมันแหละดำๆนะครับเต็มเลยเต็มทางเลย แล้วเราเหยียบเข้าไปเนี่ยมันจะเจ็บตีนแบบจิ๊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 บเลยเราก็ย่างครับเราก็ย่างไปเรื่อยเลยไม่รู้นะว่าเดินไปไหนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนทาง เราหูแต่ว่าเราย่างไปเรื่อยเรื่อยแหละในความฝันแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเดินไปไหน เราก็ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับอาจารย์ เราบอกว่า มันเหมือน เหมือนไฟมันเผาไหม้ทุกอย่างไปเลยนะทั้งบ้านทั้งต้นไม้ทั้งทุกอย่างมันไม่เหลืออะไรเลยเหมือนเหมือนกับถ้าเขาแบบ เหมือนกับไฟมันไหม้แล้วเราตัวเองเดินเข้าไปตอนที่ว่าไฟมันไหม้เสร็จนะครับแล้วก็ย่างไปสละ ไม่มีใครเลย ถามว่ากลัวไหมในความฝัน เพิ่นบอกว่า เพิ่นใจเพิ่นมันวิววิวนะ ไม่ไม่กลัวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รู้สึกว่าใจมันวิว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 เหมือนกับกับว่าใจมันจะขาดเหมือนกับว่าใจมันจะขาดนะ คือคนทำแบบเมื่อยแห้งแล้วใจมันจะขาดปึ๊ดนะ ลักษณะแบบนั้นเลยในความฝันมันว่า บอกได้คำเดียวว่า มันไม่ได้น่ากลัวแต่ใจมันใจมันแบบบออยู่กับเหนือกับตัวชนะมันบอก แต่แน่ๆคือในความฝันคือเหมือนกับตัวเองยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาเขียนป้ายบอกว่านรก มันไม่ได้เขียนเหมือนกับภาษาไทยเฮาดอกมันเขียนเหมือนกับเป็นคำบาลีอย่างสักอย่างน่ะเหมือนกับว่าเวลาถ้าเขาไปบวชแล้วมันจะเขียนเหมือนเหมือนภาษาบาลีนะแต่ว่าเราอ่านออกว่า นรก แล้วก็ยาวไปนะครับใหม่ๆเลย แต่ว่าผมลืมว่า ไอ้ลูกอีหยังดำๆที่ว่ามันเป็น แหลมๆแหลมๆเหมือนกับลูกเขางัวเขาคุ้ยอะไรอย่างสักอย่างครับดำๆน่ะแหลมๆออกมา เต็มเต็มไปหมดเลย แล้วเราเหยียบไปครับเราเหยียบไปแล้วมันบอกว่ามันเจ็บตีนนะเจ็บตีนเจ็บตีนแบบจนรู้สึกว่าเลือดมันจิ๊บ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  มันไม่สามารถไปที่ไหนได้เพราะว่าตรงพื้นน่ะ มันมีแต่ลูกแบบดำๆน่ะเต็มหมดเลย เราบ่ได้เห็นอย่างเลยครับไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นเลยเห็นแค่บ้านที่ว่าโดนไฟไหม้ต้นไม้ที่ว่าเหลือแค่ตอเหมือนกับว่าไฟมันเพิ่งไหม้เสร็จ เราบอกว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลย เหมือนกับ หมู่บ้านที่ว่าถูกไฟไหม้ทั้งทั้งหมู่บ้าน แกไม่ได้กลัวนะความฝันแต่แกบอกว่าแกรู้สึกใจวิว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 เหมือนกับใจมันจะขาดปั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 ดนะครับ ผมก็อธิบายตามที่เราอธิบายเลย เราก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยฝันเลยนะ นี่คือความฝันของพ่อชาติครับ แต่ผมยังงงว่าลูกอีหยังว่า เดี๋ยวแต่ผมสิลองไปเปิดเบิ่งว่าผมจำได้ว่าลูกกระจับงูกระจับคุ้ยหรือลูกอีหยังนี่สักอย่างนะ ตัวเลขครับ ถ้าถามมาน่าจะเกี่ยวกับอายุของเราหรือเปล่า อายุพ่อชาติครับ เรา เกิดพศ สองพันห้าร้อยสองครับ สองพันห้าร้อยสองนี่คือพศเกิดของพ่อชาติ อายุก็หกสิบห้าปีครับอายุหกสิบห้าปี งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ เราฝันเห็น น้องไส้หลาแล้วครับ อายุห้าสิบสามปี แล้วก็พศเกิด สองพันห้าร้อยสิบสี่ เราก็เลยไปซื้อหาสามกับหนึ่งสี่ นี่แหละครับที่ไปที่มาที่ว่าแกถูกสี่หนึ่ง มันออกพศของ น้องไส้เพื่อนงวดนี้ เราเห็นเราฝันเห็นตัวเอง อายุหกสิบห้าพศสองห้าศูนย์สอง กันลองมึงครับ ผมเอาบ้านเลขที่ให้ไหนเอาบ้านเลขที่ของพ่อชาติให้นำ บ้านเลขที่คือเจ็ดห้าสามมันบังเอิญตรงกันกับเลข อายุของน้องไส้หลาเพื่อนพอดี อายุของพ่อชาติครับ เกิดสองห้าศูนย์สองอายุหกสิบห้าปีเลขบ้านที่นอนฝันคือเจ็ดห้าสาม นี่คือตัวเลขกันลองเมืองไหนครับผม เมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดขอให้ทุกคนครับโชคดีมันหมานขอบคุณพ่อชาติและก็ขอบคุณทุกคนครับผม